สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดตัวงานใหม่นะคะ รุ่นราคาถูกนะคะ เดี๋ยวรอให้พี่ๆได้รับชมเข้ามาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มีคำถามนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดตัว
วันนี้นะคะเราพามาดูนะคะ รุ่นราคาถูกที่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือรุ่นตัวนี้เลยนะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆแบบ หินขัดเลยนะคะ ถ้าดูไกลๆนี่คือนึกว่าเป็นหินขัดนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นงานปูนนะคะ เป็นงานปูนทั้งใบเลยนะคะ ไม่มีปูกระเบื้องนะคะ เป็นงานปูนทั้งใบเลย แล้วก็พ่นสีทั้งใบเลยนะคะ เป็นใบที่พี่ๆขอกันมาเยอะมากนะคะ รุ่นราคาถูกนะคะ ก็เลยจัดให้เลยนะคะ รุ่นนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีตั้งแต่หัวเดียว 2 หัว 3 หัวนะคะ มีทุกไซส์เลย มีทุกขนาดเลยนะคะพี่ๆค่ะมีตอนนี้ก็จะมีเล็กนะคะ กลางใหญ่นะคะ ที่เป็นแบบตัวอย่างให้พี่ๆได้รับชมก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหลาย ๆ รุ่นเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะ เพราะว่ามีงานตัวใหม่นะคะ ออกมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตัวรุ่นราคาถูกนะคะ เป็นตัวที่พี่ๆจับต้องได้นะคะ เป็นราคาพิเศษด้วยนะคะสำหรับคนที่มีงบน้อยๆนะคะ จับต้องกันได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีทั้งเตาแก๊สเตาถ่านนะคะ มีทุกอย่างที่พี่ๆต้องการเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่างานปูนทั้งใบเลยนะคะ พี่งานปูนนะคะ งานเทบล็อกนะคะ แล้วก็เอาออกมานะคะ ขัดแต่งให้สวยงามแล้วก็พ่นสีนะคะพ่นสีแล้วก็เคลือบอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะพี่ๆคะตัวนี้นะคะสวยงามมากนะคะ อยากดูเป็นตัวไหนเม้นกันเข้ามาได้เลย อยากดูเป็นเตาแก๊สพิมพ์แก๊สขึ้นมาได้เลยนะคะ อยากดูเป็นเตาถ่านพิมพ์ถ่าน อยากดูเป็นเตาแก๊สบวกเตาถ่านพิมพ์เตาแก๊สบวกเตาถ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ก็ขอรีวิวที่ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวแรกก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเตาหัวเดียวนะคะพี่ขาเป็นเตารุ่นหัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละรุ่นเลยนะคะ เป็นเตารุ่นหัวเดียวนะคะพี่ๆตัวนี้จะเป็นรุ่นแก๊สนะคะ ตัวนี้จาก 3,500 ลดเหลือเพียง 3,000 เท่านั้นนะคะ 3,000 นี่คือเอาแค่3ใบเทามาให้เรานะคะ ลูกค้าก็จะได้ใบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ พี่ขาเป็นใบ ที่มีหัวแก๊สไปให้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่ตัวเตาไปให้อย่างเดียวนะคะ มีหัวแก๊สไปให้ด้วยพร้อมเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ พี่ขามีหัวแก๊สให้มีสายมีไว้ครบชุดเลย พี่เตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวเท่านั้นนะ เอาแค่3ใบเทามาให้เรานะคะ ลูกค้าก็รับใบนี้ไปให้รับใบนี้ไปเลยนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ แต่ที่เอามาให้ดูก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงโบราณนะคะ สวยไปอีกแบบนะคะ ตัวที่งานใหม่ๆออกมานี้ก็คือยังไม่มีเจ้าของใครที่จะ อยากได้นะคะ ก็มารับกลับกันได้เลย หรือว่าจะให้จะส่งก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเตาแก๊สนะคะพี่ๆเดี๋ยวพาไปดูเตาถ่านนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,000 เท่านั้นนะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่นเตาถ่านค่ะพี่คะตัวนี้นะคะอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ กำเงินมาแค่ 2,500 บาทก็จะได้เป็นรุ่นหัวเดียวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นรุ่นเตาถ่านด้วยนะคะ ตะแกรงรังผึ้งด้านในก็เอาไปให้พร้อมเลยนะคะ พี่คะก็คือเอาไปใช้งานไปถึงลูกค้าก็คือใช้งานได้เลยนะคะนี่เลย เนื้องานนะคะ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะคะ เนื้องานก็จะพ่นสีประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้ามองไกลๆนี่มันจะเหมือนหินขัดเลย สวยนะคะ ตัวนี้ ที่เราบอกว่าเริ่มต้น 2,500 บาทก็คือตัวนี้เลยนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ พี่ๆขอกันมาเยอะมากนะคะสำหรับรุ่นราคาหลักพันนะคะ ตอนนี้เราก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สวยมากนะคะ และที่สำคัญก็คือถ้าสั่งเป็นรุ่นหัวแก๊สนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลยนะคะ มีหัวแก๊สให้มีสายมีไว้ครบชุดเลย พี่เตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวนะคะ นี่เลยเริ่มต้นที่ 2,500 บาทนะคะ ใครที่รับชมไลฟ์นี้อยู่นะคะ อยากดูอยากได้แบบไหนนะคะ แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เราก็พามาดูรุ่นงานตัวถูกนะคะ เพราะว่า เป็นรุ่นที่เราทำออกมาใหม่นะคะ ยังไม่เคยให้ชมที่ไหนมาก่อนนะคะ นี่ก็เป็นไลฟ์แรกเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ถ้ามองไกลๆนี่เหมือนหินขัดเลย เอาไปตั้งโชว์เอาไปแบบว่าใช้งานจริงคือได้หมดเลยนะคะ ตั้งโชว์ก็ได้นะคะ ใช้งานจริงก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะพี่ๆตัวนี้นะคะ สวยมากสวยเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเตาแก๊สบวกเตาถ่านนะคะพี่ขาเตาแก๊สบวกเตาถ่านนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นเตาถ่าน ด้านขวามือตรงนู้นจะเป็นเตาแก๊สนะคะ และที่สำคัญคือตัวนี้นะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลยนะคะ พี่ขามีหัวแก๊สให้ มีสายมีไม้ให้ครบชุดเลย พี่เตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวเท่านั้นนะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สวัสดีพี่ท่านเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามมาให้หน่อยนะคะ พี่ๆที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะคะ สามารถรับชมไปก่อนได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะพี่ๆตัวนี้นะคะ ราคานะคะ6ใบเทานะคะ1ใบม่วงนะคะพี่ขานี่เลย สำหรับตัวนี้นะคะ 6,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกมากนะคะพี่ๆขามีหัวแก๊สให้พร้อมชุดเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งถ่านใช้ได้ทั้งแก๊สและที่สำคัญคือใช้ได้ทั้งสองหัวพร้อมกันไม่อันตรายด้วยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากนะคะพี่ๆตัวนี้นะคะ 6,500 บาทนะคะ ถือว่าถูกมากนะคะพี่ขาตัวนี้นะคะคล้ายๆแบบว่าการแบบลวดลายอะไรเงี้ยมันจะคล้ายๆหินขัดเลยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นปูนนะคะ ปูนเป็นงานแบบว่าเทบล็อกนะคะ เป็นปูนแล้วก็เอามาพ่นสีนะคะพี่ขา นี่เลย ใครที่ถามหานะคะ รุ่นราคาถูกนะคะ ไม่ถึงหมื่นนะคะ ดูเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะพี่ขาบอกเลยว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแน่นอนนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งแก๊สใช้ได้ทั้งถ่านไปเลยนะคะ เอาไปใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามมาให้น้องหน่อยนะคะรุ่นหัวเดียวเตาแก๊สไปแล้วนะคะ เตาถ่านหัวเดียวไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สบวกเตาถ่านอยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันนะคะ ก็นี่เลย เดี๋ยวให้ดูเตาถ่านสองหัวกันบ้างนะคะ ไล่ทีละรุ่นเลยนะคะ เพราะว่า วันนี้ก็จะให้ดูแค่ตัวรุ่นราคาถูกไปก่อนนะคะแต่ถ้าพี่ๆอยากได้ตัวรุ่นราคาแบบว่าเป็นหินขัดอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ยังมีอยู่นะคะพี่ขาแต่วันนี้เราขอนำเสนอรุ่นราคาถูกก่อนนะคะ แต่ถ้าพี่ๆอยากได้แบบว่างานอื่นๆก็เรามีอีกนะคะ ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ขาตัวนี้จะเป็นรุ่นเตาถ่าน2หัวนะคะ เป็นเตาถ่าน2หัวแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานควบคู่กันได้เลยนะคะ ตัวนี้ใครที่ชอบการแบบว่าต้มตุ๋นอุ่นนึ่งนะคะ ชอบใช้เตาถ่านทำกับข้าวนะคะ ดูเป็นตัวนี้กันได้เลยนะคะ พี่ขาเป็นเตาถ่านนะคะ เตาถ่าน2หัวเลยนะคะ เอาไปปิ้งย่าง1เตานะคะ เอาไปต้มผัดแกงทอด1เตานะคะ แบบนี้ได้เลย แต่ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ถูกมากค่ะพี่ๆ ตัวนี้ถูกมากนะคะ ตัวนี้อยู่แค่ 5,500 บาทเท่านั้นนะคะ 5,500 บาทจะได้เป็นรุ่นไซส์กลางแบบนี้เลยนะคะพี่ขารุ่นไซส์กลางนะคะ ยาวอยู่ที่ 85 เซนติเมตรนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 67 เซนติเมตรก็คือเป็นเคาน์เตอร์เตามาตรฐานเลยนะคะ ไซส์มาตรฐานเลยนะคะ พี่ขาตัวนี้นะ ตัวนี้เหมาะกับห้องครัวเล็กๆนะคะ มีพื้นที่จำกัดนะคะ ครอบครัวไม่ใหญ่มากนะคะ เอาไปตั้งโชว์ก็ได้ เอาไปใช้งานก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ ใช้งานก็ได้นะคะ ใช้งานได้แบบ ยาวนานเลยตัวนี้ มีเตาถ่านให้2เตานะคะ แล้วก็มีช่องขี้เถ้าให้นะคะ พี่ขา แต่ถ้าใครอยากได้รุ่นราคาแบบว่าหินขัดอะเราก็มีนะคะ ยังมีอยู่นะคะ พี่ขา แต่วันนี้ขอมาให้กับพี่ๆที่มีงบน้อยนะคะ มาจัดราคาพิเศษพิเศษให้กับพี่ๆที่มีงบน้อยๆนะคะ ก็ดูเป็นตัวนี้กันได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าถูกกว่านี้หาไม่ได้ที่ไหนแน่นอนนะคะ มีที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ พี่ขา เดี๋ยวพาไปดูรุ่นอื่นกันบ้างนะ ขออนุญาตขยับกล้องสักนิดนึงนะคะ พี่ขาสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นงานไซส์ใหญ่นะคะพี่ขาเป็นรุ่นงานไซส์ใหญ่นะคะ เป็นเตาแก๊สบวกเตาถ่านนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นเตาแก๊สบวกเตาถ่านนะคะ ใช้งานพร้อมกันใช้งานควบคู่กันได้เลยนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นเตาแก๊สนะ ด้านขวามือจะเป็นเตาถ่านนะคะ ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ราคาก็ยังไม่ถึงหมื่นนะคะ คุ้มกว่านี้ก็หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะพี่ขา ปกติแล้วไซส์ใหญ่เท่านี้นะคะ เราขายอยู่ที่20,000นะคะหมื่นกว่านะคะพี่ขาแต่ตัวนี้อยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ 8,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่สำหรับพี่ๆที่แบบ มีงบน้อยๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะพี่ขาตัวนี้นะ 8,500 บาทกำเงินมาแค่ 8,500 บาทก็จะได้ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่หน้ากว้างแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางก็มีที่วางของเล็กน้อยนะคะ เตาแก๊สเตาถ่านไม่ชิดกันนะคะ อยู่ห่างกันแบบนี้นะคะพี่ขาตัวนี้กำเงินมาแค่ 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ชุดอุปกรณ์หัวแก๊สสายวาล์วไปให้ครบชุดพี่เตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่รับชมอยู่ในไลน์นี้นะคะ ถ้าไม่อยากรอสินค้านานนะคะ จะมีของแบบว่าพร้อมส่งเลยนะคะ พี่ขาใบที่ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนถึงจบไลฟ์นี้เนี่ยก็จะเป็นใบที่ยังไม่มีเจ้าของนะคะ พี่เพราะว่าเราเพิ่งจะออกมาไลฟ์นะคะ ให้พี่ๆได้รับชมกัน ใครที่จะสั่งจองเข้ามานะคะ ไม่อยากรอสินค้านานนะคะ ก็รับใบที่มีหน้าร้านไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอนาน แต่ถ้าใครที่จะสั่งไว้ก็สั่งไว้ได้เลือกสีไว้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่น้องบอกเลยนะคะกำเงินมาแค่ 8,500 บาทนะคะ ก็จะได้เป็นรุ่นไซส์ใหญ่นะคะ ขนาดความยาวอยู่ที่ 108 ซมนะคะ ขนาด ความกว้างอยู่ที่ 50 ซมนะคะพี่ขาตัวนี้คุ้มนะ เพราะว่าพี่ๆเขาชอบกันเยอะนะคะ แต่คนที่งบน้อยก็จะแบบไม่ได้จับต้องรุ่นนี้นะคะ แต่วันนี้พี่ๆได้จับต้องแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะกำเงินมาแค่ 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะพี่ๆขาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่นเตาถ่านไซส์ใหญ่นะคะพี่ขา อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นเตาถ่านไซส์ใหญ่นะคะ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะพี่ๆ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เหมือนตัวเมื่อกี้เลย ใครชอบใช้เตาถ่านดูเป็นตัวนี้กันได้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ ใครชอบใช้เตาถ่านทำกับข้าวนะคะกลิ่นหอมพิเศษนะคะ ดูเป็นตัวนี้กันได้เลยนะคะ เตาถ่าน2หัวนะคะ ตัวนี้ราคาก็ไม่ถึงหมื่นอีกแล้วนะคะ พี่ขาคุ้มกว่านี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะ ตัวนี้ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะพี่ๆแล้วคือได้เป็นรุ่นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ คุ้มมากนะคะ ตัวนี้นะคะพาราอยู่ที่ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ กำเงินมาแค่ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาใครที่ชอบนะคะ แนะนำเลยนะคะซื้อของฝากของขวัญไปให้ผู้ใหญ่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้หมดเลยนะคะพี่ขาใครที่อยากจะให้เป็นของขวัญของฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆนะคะ ใครที่อยากให้แต่มีงบน้อยนะคะ เอาไปใช้งานเป็นรุ่นพวกนี้ได้เลยนะคะพี่ขาราคาเริ่มต้นที่ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นของฝากก็ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ พี่ขาตัวนี้นะ ใช้งานเองก็ได้นะคะ ตัวนี้ นี่เลยนะคะ ไม่ว่าเทศกาลไหนๆนะคะ ถ้าไม่รู้จะให้ของฝากของขวัญอะไรให้ญาติผู้ใหญ่ดีนะคะ ดูเป็นเคาน์เตอร์เตาไปเลยนะคะ บอกเลยว่าชื่นชอบแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ งบน้อยๆนะคะ ก็จับต้องได้ด้วยนะคะกำเงินมาแค่ 2,500 บาท 3,000 6,500 บาทนี้นะคะ ก็มีงบเท่าไหร่ก็มา แจ้งได้นะคะ เพราะว่าเรามีหลายรุ่นหลายราคาเลยนะคะ พี่ขาอย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็นเตาถ่าน2หัว บ้านใครที่ชอบใช้เตาถ่านทำกับข้าวนะคะกลิ่นหอมนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเตาถ่านนะคะพี่ๆขาเป็นเตาถ่านนะคะใครที่ชอบรีบจัดได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็ขนาดความยาวอยู่ที่108 ซมนะคะพี่ขาหน้ากว้างนะคะอยู่ที่50 ซมนะคะตัวนี้ความสูงก็คือความสูงมาตรฐานเลยไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไปนะคะพี่ๆไม่ต้องกังวลเรื่องความสูงเลยเพราะว่าความสูงนี้มันเป็นความสูงมาตรฐานเวลาวางหม้อวางกระทะแล้วมันจะสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะมันจะพอดีตัวเลยนะคะถ้าสูงเกินไปมันก็จะเมื่อยนะคะถ้าเตี้ยเกินไปมันก็จะเมื่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้เราทำออกมาพอดีมาตรฐานเลยนะคะ ช่องขี้เถ้าก็มีให้พร้อมเลยนะคะพี่ๆขาช่องขี้เถ้าตรงนี้ก็มีให้พร้อมเลยนะคะเอาไปแบบเคลียร์ขี้เถ้าเวลาที่มันเต็มออกได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะเป็นงานปูนนะคะพี่ๆเป็นงานปูนนะคะเป็นแบบว่าพ่นสีทั้งใบเลยนะคะด้านบนก็ไม่ได้ปูกระเบื้องแล้วนะคะเป็นแบบพ่นสีนะคะพี่ขาลวดลายก็คล้ายๆหินขัดเลยนะคะถ้ามองไกลๆนี่คือแบบนึกว่าเป็นหินขัดนะคะถ้ามาเทียบกันนี่คือ แยกไม่ออกเลยนะคะพี่ขา นี่เลยนะ สวยมากนะคะใครที่จะเอาไปจับจองเอาไปจับจองกันได้เลยนะคะสวยมากๆนะคะพี่ขา เดี๋ยวให้ดูแต่ละใบอีกรอบหนึ่งนะคะพี่ๆที่มาไม่ทันเดี๋ยวน้องพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะพี่ๆขาใครที่มาไม่ทันเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครที่รับชมไม่ทันนะคะเดี๋ยวน้องพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะพี่ๆขา ถ้ามองไกลๆนี่คือแอดมินก็มองไม่ออกเลยนะคะ <laughs> ว่าเป็นงานหินขัดหรือว่าเป็นงานปูนนะคะเพราะว่าสวยมากนะคะสวยเหมือนกันเลยนะคะแต่ถ้าใครที่ยังชอบหินขัดอยู่นะคะก็แนะนำเป็นหินขัดไปเลยนะคะเพราะว่าแข็งแรงทนทานนะคะ แต่ถ้าใครที่มีงบน้อยๆนะคะอย่างที่น้องแจ้งไปเลยนะคะดูเป็นตัวแบบที่น้องรีวิวให้ดูได้เลยนะคะวันนี้ งานนี้นะคะก็ยังไม่เคยเปิดไลฟ์ที่ไหนนะคะก็ ในเพจนี้ก็เป็นไลฟ์แรกนะคะพี่ขาใครที่รับชมไลฟ์นี้อยู่แล้วก็เห็นไลฟ์นี้นะคะแคปรูปได้เลยนะใครอยากได้เป็นรุ่นไหนนะคะแคปรูปนั้นได้เลยนะคะแคปรุ่นรูปนั้นได้เลยเดี๋ยว แอดมินนะคะสอบถามทาง แชทได้เลยนะคะ ไม่อยากรอของนานก็มีของหน้าร้านเลยนะคะบางใบแต่ถ้า อยากจะแบบว่าเอาเตาแก๊สไว้ด้านซ้ายเตาถ่านไว้ด้านขวาอย่างเงี้ยก็คือสั่งเข้ามาได้นะคะ สั่งเข้ามาได้เลยหรือถ้าอยากได้เป็นสีอื่นก็แจ้งกันได้เลยนะคะ สีแดงนี่ก็สวยนะคะสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆที่มาไม่ทันนะคะ ขอเริ่มกันที่หัวเดียวกันก่อนเลยนะคะ ขอมาเริ่มกันที่หัวเดียวกันก่อนเลยนะคะพี่ขา ตัวนี้จะเป็นรุ่นหัวเดียวนะคะ หัวเดียวรุ่นเตาแก๊สนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขากำเงินมาแค่ 3,000 บาทเท่านั้นก็จะได้เป็นรุ่นหัวเดียวแบบนี้เลยนะคะพี่ขาใครที่ชอบเคาน์เตอร์เตาไซส์เล็กหัวเดียวอยู่แล้วนะคะ รับชมในไลน์นี้อยู่แล้วก็คือเล็งไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่า งบยังไม่ถึงนะคะ ดูเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะพี่ๆตัวนี้นะคะจากปกติ 3,500 บาทนะคะ ลดแล้วเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากนะคะพี่ขาตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นงานปูนพ่นสีนะคะพี่ขาลวดลายก็จะคล้ายๆหินขัดเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เก็บรายละเอียดอย่างดีเลยนะคะ นี่เลย อันนี้ก็มีอุปกรณ์ให้ครบชุดเหมือนเดิมเลยนะคะ มีหัวแก๊สให้มีสายมีหม้อให้ครบชุดเลย พี่เตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกรุ่นหนึ่ง ด้านหลังงานหินขัดงานปูนยังมีอยู่นะคะ สำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเตาถ่านนะคะ เตาถ่านหัวเดียวนะคะพี่ขาตัวนี้จะอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเตาถ่านหัวเดียวนะคะ เป็นงานพ่นสีนะคะพี่ขาตัวนี้นะ เตาถ่านนะคะ เวลาแบบว่าเราใช้เตาถ่านทำกับข้าวนะคะ กลิ่นก็จะหอมเป็นพิเศษเลย ถ้าใครที่ชอบใช้เตาถ่านอยู่แล้วก็จะรู้ดีเลยนะคะ นี่เลย แล้วใครใช้ไม่เป็นก็มีเหมือนกันนะคะ นี่เลย อันนี้นะคะเตาถ่านของที่ร้านนะจุดง่ายนะคะ จุดแบบที่ลูกค้าใช้งานทั่วไปได้เลยนะคะ ตัวนี้กำเงินมาแค่ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ ใครชอบรุ่นนี้แคปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตไปที่รุ่นอื่นกันต่อเลยนะคะ ใครชอบรุ่นนี้แคปกันได้เลยนะคะ 2,500 บาทนะคะ คุ้มกว่านี้หาไม่ได้ที่ไหนแน่นอน ตัวนี้นะคะพี่ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นเตาแก๊สบวกเตาถ่านนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเตาแก๊สบวกเตาถ่านนะคะ ใช้งานพร้อมกันได้เลย ใช้งานคู่กันได้เลยนะคะ พี่ขาเตาแก๊สบวกเตาถ่านใช้งานพร้อมกันใช้งานคู่กันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขากำเงินมาแค่ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็นรุ่นเตาแก๊สบวกเตาถ่านรุ่นนี้เลยนะคะ คุ้มมากนะคะพี่ขาคุ้มกว่านี้หาไม่ได้ที่ไหนแน่นอนนะคะ ถ้าพี่ๆไปหานะคะ ยังไงก็หาไม่เจอแน่นอนนะคะ ร้านเราถูกมากนะคะพี่ขานี่เลยมีอุปกรณ์ให้ครบชุดด้วยนะคะ มีหัวแก๊สให้มีสายมีหม้อให้ครบชุดเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็สั่งตรงจากโรงงานนะคะ พี่ขาตัวนี้นะ สวยมากนะคะ ร้านอยู่ติดถนนนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ๆวันนี้วันอาทิตย์ก็เปิดนะคะ พี่ขาใครที่จะมาก็มากันได้เลยนะ ใครที่ดูไลน์นี้อยู่นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ใครจะมามากันได้เลยนะคะ มาดูเตาหน้าร้านกันได้นะคะ มาดูเตาสวยๆนะคะ มากันได้เลยนะคะ พี่ขาตัวนี้จะเป็นรุ่นเตาถ่านนะคะ เป็นรุ่นเตาถ่าน2หัวแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ชุดนี้ กำเงินมาแค่ 5,500 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็นชุดเคาน์เตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ขาใครที่อยากจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่และเราแบบว่ามีงบน้อยๆเนี่ย ก็ดูเป็นตัวนี้กันได้เลยนะคะ พี่ๆดูเป็นตัวนี้กันได้เลยนะ คุ้มแน่นอนนะคะ สวยงามด้วยนะคะลวดลายเขาคล้ายๆหินขัดเลยนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ใครที่มีงบน้อยๆนะคะ อยากจะซื้อไปให้ญาติผู้ใหญ่นะคะ ดูเป็นตัวนี้กันได้เลยนะคะกำเงินมาแค่ 5,500 บาท ก็จะได้เป็นรุ่นไซส์กลางเตาถ่าน2หัวนะคะ เหลืออีก2รุ่นนะคะพี่ๆจริงๆแล้วมันมีเยอะนะคะ แต่ว่าเอาตัวอย่างมาให้ดูก่อน เอาตัวอย่างที่พี่ๆเขาชอบเลือกหัวเตาแบบนี้มาให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นเตาถ่านบวกเตาแก๊สนะคะ พี่ขาเป็นรุ่นเตาถ่านบวกเตาแก๊สนะคะพี่ๆตัวนี้นะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ พี่ขาได้ไซส์ใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะ เตาแก๊สเตาถ่านไม่ชิดกันด้วยนะคะ พี่ขาตัวนี้กำเงินมาแค่ 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากนะคะ พี่ขาตัวนี้นะ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลยนะคะ มีหัวแก๊สให้มีสายมีไม้ครบชุดเลย พี่เตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวเท่านั้นนะคะ นี่เลย รุ่นสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆรุ่นสุดท้ายแล้วนะ ก่อนจบไลฟ์ให้ดูรุ่นสุดท้ายก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ขาตัวนี้ก็ไม่ถึงหมื่นอีกแล้วนะคะ เป็นไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ พี่ขาเป็นเตาถ่าน2หัวนะคะ หัวเตาไม่ชิดกันเลยนะคะ ใครที่กลัวการแบบว่าหัวเตาชิดๆเนี่ยดูเป็นตัวนี้กันได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเตาถ่าน2หัวนะคะ พี่ขาสั่งเป็นเตาแก๊ส2หัวก็ได้ เตาถ่าน2หัวก็ได้ แก๊สบวกถ่านแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้กำเงินมาแค่ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็นรุ่นเตาถ่าน2หัวไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่ขา งานของเรานะคะ นี่เลย ใครแคปทันบ้างคะ แคปแล้วก็ส่งมาทาง inbox ได้เลยนะ เดี๋ยวแอดมินเข้าไปตอบนะคะ ขออนุญาตหมุนกล้องสักครู่นะคะ ก็ก่อนจบไลฟ์นี้นะคะ ใครที่มีงบน้อยนะคะ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ขาราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่จะมาจับต้องนะคะ มากันได้เลยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ร้านก็เปิดนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ แวะมาชมสินค้าหน้าร้านกันได้เลยนะคะ มีหลายรุ่นให้เลือกมากมายเลยนะคะ งานเกรด A เกรด B เกรด C นะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ สามารถเลือกชมได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาหน้าร้านจริงๆ เราก็จะมีแบบว่าทัก ออนไลน์เข้ามาออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะโทรเบอร์โทรก็ได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ 0863623738 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ด้านบนนี้กันได้เลยนะ @store7899 นะคะ พี่ขา add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะง่ายสุดเลยก็คือทักเข้ามานะคะ ทางข้อความนะคะเพจของเรานะคะ ก็คือเพจที่เราไลฟ์สดนี้อยู่นะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ตั้งแต่ต้นไลฟ์นี้นะคะจนถึงจบไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกการกดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการแบบว่ากดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ขา ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตลาไปกับเคาน์เตอร์เตาสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ